พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ และด้วยความตั้งใจเพื่อปกป้องประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความมั่นคง และมีพระราชประสงค์พระราชทานกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ โดยวันนี้ในช่วงเช้า ณ สถานีตำรวจภูธรหนองจิก อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 7 และ 25 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 10 และ 14 มีนาคม 2568 ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 4411 อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 8 17 19 และ 26 มีนาคม 2568 จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 14 15 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 8 11 16 และ 28 มีนาคม 2568 ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 22 26 กุมภาพันธ์ 2568 และวันที่ 11 มีนาคม 2568 เจ้าหน้าที่ที่ได้รับสิ่งของพระราชทานต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีหาที่สุดมิได้ ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังค่ายสิรินธรอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ร่วมประชุมวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้ ณ ห้องประชุม 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ในการนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 6 ชุด ไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่หมู่ใหญ่กำธรวงนคร เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 และเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานสิทธิพรสายนาที เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับสิ่งของพระราชทานต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา เพื่อประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่เกียรติคุณ และประกาศนียบัตรแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ 13 และรุ่นที่ 14 ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 94 คน โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโรงเรียนแห่งที่ 2 ของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อและเมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้วสามารถนำความรู้ที่ได้ศึกษาไปหางานทำหรือไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้ต่อไป นักเรียนทั้งหมดจะพักอาศัยในโรงเรียนตลอดหลักสูตร 1 ปีโดยไม่ต้องเสียค่าที่พักค่าอาหารและค่าเล่าเรียน ปัจจุบันเปิดสอนใน 5 หลักสูตรได้แก่ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมและช่างสีรถยนต์ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่10ตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐ10ตำรวจโทธนภัทรทองชัยสมาชิกเอกอภิชัยบุตรจีนอาสาสมัครทหารพรานมูฮัมหมัดอารอพัฒน์ปินางสาวสุรยานีซีบะและนางสาวเต็มดวงมงสาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 8 17 24 และ 28 มีนาคม 2568 การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น